เบิ่งเบิ่งครับกับข้าวเที่ยงเอา
มาแต่ฟังนี่ฟังนี่ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ข้าวเที่ยงข้าว
ได้เวลา
โอ้ย
เที่ยง
ลงไม้ลงมือแล้วบัดนี้
ไกลๆบุญไกลๆบุญ ถ่ายฟังไหนบางงาม
ฟังไหนนี่
โอ้ต้องฟังคุณนะว่านี่ละ
นี่แหละนั่งนี่แหละแต่ซาจอยแนมมา
นี่แหละงามสุดแล้ว
เดี๋ยวเอามา
นี่แหละนั่งนี่แหละเจ้า
มึงกล้องมึงกล้อง
โอ้ มีแต่ผู้บ่าวเมียเผลอเลย
ไงวะ
โอ้
รับกล้องไงวะรับกล้องอ่ะ
แต่ละคนนี่
สลับกันเลยเนี่ยลูกสลับ
เบิ่งหัวหน้าครับ
ไม่ต้องแก่เนาะ
โอ้
เยอะแยะเลย
เออมัน
โอ้ของกินหลายแล้ว
จะได้
ไม่รู้หอยแล้วนี่ป่ะ
มีอย่างแน่นี่ แจ่วบอง
เอาใจอยู่
ทอดปลาหมึกส้มตำ โอ้น้ำตก ต้มขาหมูวันนี้
โอ้จวดเลยวะ
ยังปลาสมมหาตชาติ
ไหนยังก็มูให้
เมื่อปลาสมมาจากสามหมออยู่บ่
ของบ่แก่ดอกของบ่แก่ดอกบ่แก่ดอก
โอ้คือมาจากไก่ทวะ
โอ้ยพอแล้วปลา
เสียม
เอาแล้วบ่แก่ดอก
กระป๋อง
เออ
โอ้กับข้าวหลาย
เอาไปยาย
หมดละ
ผักกระปลูกเองครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
ยายสิว่ามึงไปก็ของมาส่งมึงสิว่า
ตายห่ากูทำให้กินมึงไม่กิน
กูทำให้มึงกินมึงไม่กิน
พอละเดี๋ยวผม้
โอ ได้รูปเดียวนึง
เอาดิ เอาไทยไหมไทยไหม
เอา ของแซ่บก่อนแหละ
ยับเขาอีก
เฮียเฮียเฮีย
เอายังนั่นเดี๋ยวไปท้ายดอก
ส้มตำก่อน
ไม่เนี่ย
เออ
เฮียเนี่ย
ผักเหรอ
จวดจวด
จวดอีหยังวะ
มันจะเป็นกันนะ ก้อนหินเขา
เนี่ยจวดก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย
จอย
เราทำงานอันนี้เรา กินข้าว
ก้อนหินเขา
โอ้ ลาบน้ำตก
มาถ่ายรูปอ่ะ
สุดยอด
จับกันนี่เลย ถ่ายมวยเลย
เอาก่อน
ท่าลินนี่สุดยอดเลยท่าลินเนี่ย
ต้องกระโดดเนอะ
มึงก็เลยกินน้ำมัน
ผักปลูกเองนะครับนี่ครับสวน
เอาอยู่บ่ให้เอา
เดี๋ยวบอกซื้อ
จ่อยผักสวนครัว
เดี๋ยวมีมะละกอไปว่างขาย
เอาอยู่
สุดยอด
โอ้ว่าใช่ไปกินด้วยใช่หรือเปล่า
นั่งยี่มาหินอ่อนอยู่ผู้เดียว
โอ
สุดยอด
้
ไม่เข้าพวกเขาปลูกเลยอ่ะ
สองลูกได้ทาลิ้นนะ
โอ
โอ้ยไม่ปล่อยแก้วเลยอ่ะปากก็จะมือก็จะหยิบปากก็เคี้ยว
้
เอา
น้ำตกก่อน
ไม่ น่าจะหัวตรงอย่างนี้
โอ้สุดยอด